โอเค สวัสดีนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bonty History กันอีกแล้วนะฮะ ถึงจะบอกว่าอีกแล้วเนี่ย แต่ว่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกของผมนะ โอเค วันนี้เราจะมา พูดถึงประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจโลกนะครับ ในรอบ หนึ่งพัน ปี และวันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ในยุคกลางนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยผมเอามาจากหนังสือที่ชื่อว่าเศรษฐกิจโลก หนึ่งพัน ปีนะครับ ของลงลงทุนแมนนะฮะ ในเล่มนี้นะฮะ ผมจะมาสรุปเนื้อหาคร่าวๆนะครับ ของยุคกลางนะฮะ หากใครเนี่ยอยากจะศึกษาเชิงลึกเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อมาอ่านนะฮะ เล่มนี้ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยทีเดียว ต้องบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยครับทำการบันทึกเอาไว้เพื่อที่จะกลับมาศึกษานะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ก็มีทั้งความรุ่งโรจน์แล้วก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตมนุษย์หรือว่าอารยธรรมที่มีความรุ่งเรืองนะฮะ แต่สุดท้ายก็ต้อง พบกับความร่วงโรยเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้นะครับ เป็นธรรมชาติของทุกสิ่งเหมือนเหมือนกับเหมือนธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่มีอ่าที่มีวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายนะฮะ เช่นเดียวกันกับประวัติศาสตร์หรือว่าอารยธรรมต่างๆนะฮะ เราก็จะมาศึกษาดูว่าเกิดได้ยังไงนะครับ แล้วก็ล่วงโรยได้ยังไงนะฮะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ยุคกลางนะครับ เกิดขึ้นที่คริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นักประวัติศาสตร์ตั้งชื่อยุคนี้ว่ายุคมืด ทำไมถึงเป็นยุคมืดเนี่ย ก็เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยบ้านเมืองนะครับไม่ค่อยจะสงบสุขสักเท่าไหร่นะฮะ เกิดการรบแข่งแย่งทรัพยากรแล้วก็ดินแดนกันทุกหย่อมย่าเลยนะฮะ ก็เลยเรียกยุคนั้นว่ายุคมืดนะครับ ยุคกลางหรือว่ายุคมืดเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากโรมันล่มสลายนะฮะ เป็นช่วงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ปีนั้นเนี่ยประชากรโลกเนี่ยมีประมาณ สี่ร้อย ล้านคน หนึ่งร้อย ล้านคนเนี่ยอยู่ประเทศจีน เก้าสิบ ล้านคนอยู่อินเดียนะฮะ สี่สิบ ล้านอยู่ตะวันออกกลาง และ หกสิบ ล้านอยู่ยุโรป หลังจากที่อาณาจักรโรมันเนี่ยล่มสลายนะครับ ยุโรปเนี่ยเข้าสู่ยุคมืดอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะฮะ เกิดการรบกันทุกหย่อมย่าแย่งชิงทรัพยากรแล้วก็พื้นที่นะฮะ ยุคนั้นเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีการปกครองแบบระบบศักดินาสวามิภักดิ์ ก็คือมีการแบ่งชนชั้นนะครับ คนที่มียศสูงๆ มีบรรดาศักดิ์สูงๆเนี่ยก็จะได้เป็นใหญ่ในยุคนั้นเลยนะฮะ ก็คือกษัตริย์นั่นเองนะฮะ ก็มีการแบ่งการปกครองกันนะครับ กษัตริย์ก็จะ ให้ขุนนางนะครับไปรับผิดชอบ หรือว่าไปตั้งพื้นที่รักษาดินแดนอยู่ตาม พื้นที่ต่างๆนะฮะซึ่งขุนนางเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นขุนนางที่กษัตริย์เนี่ยไว้ใจนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่ารักษาดินแดนอันนั้นเอาไว้ได้ในดินแดนนั้นก็จะมีปราสาทนะฮะ ปราสาทเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้เห็นนะว่าเป็นปราสาทหน้าตาประมาณแบบไหนนะฮะก็จะมีปราสาทเป็นของตัวเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผู้คนในยุคนั้นนะครับส่วนมากจะเป็นชาวนานะฮะซึ่งยุคนั้นก็ไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าไหร่นะฮะชาวบ้านแล้วก็ชาวนาต่างๆเนี่ยก็หาพื้นที่ทำกินแล้วก็หาที่สงบสุขเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดนะครับเราก็ต้องไปอยู่ในพื้นที่ของขุนนางเหล่านั้นนะฮะแล้วก็ ทำการเกษตรนะฮะเพราะว่าคิดว่าน่าจะปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะฮะก็เลยเข้าไปตามอาณาจักรต่างๆนะฮะซึ่งก็มีเงื่อนไขโดยการที่เวลาเราทำการเพาะปลูกเนี่ยก็จะมีการแบ่งปันผลผลิตให้กับขุนนางที่อยู่ในพื้นที่นั้นแล้วแต่จะตกลงกันนะครับว่าเราจะแบ่งกันยังไงนะฮะแล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยที่มีสงครามเกิดขึ้นทั้งภายในและก็ภายนอกอาณาจักร นะครับเพราะว่าเป็นยุคที่แข่งแย่งดินแดนและก็ทรัพยากรกันค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บ่อยครั้งนะครับที่ขุนนางเหล่านั้นก็ขาดกำลังทหารนะฮะก็เกิดการเกณฑ์ชาวบ้านแล้วก็ชาวสวนที่อยู่ในอาณาจักรนะครับ ไปเข้าร่วมทำสงครามด้วยนั่นเองนะครับ ก็ลองนึกภาพดูถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในยุคนั้นเนี่ย ไม่มีความปลอดภัยใดๆในชีวิตเลยนะฮะ เวลาจะออกไปไหนหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ในอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยนะฮะมันก็ส่งผลให้ผู้คนที่อยู่ในยุคนั้นนะครับรู้สึกหมดหวัง กับชีวิตแล้วก็ไม่มีความสุขกับชีวิตเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ออกไปรบเมื่อไหร่หรือว่าจะมีใครมาแย่งชิงทรัพยากรหรือเปล่า ประจวบกับการที่มีศาสนาคริสต์เข้ามาพอดีนะฮะก็เป็นการช่วยเยียวยาจิตใจของผู้คนในยุคนั้นนะครับการที่เราเนี่ยไม่มีความสุขทางทางกายแล้วก็ทางใจด้วยในยุคนั้นนะครับก็ส่งผลนะครับให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเราไม่มีความหวังแล้วกับชีวิตนะฮะสิ่งที่จะช่วยได้ในณเวลานั้นก็มีแต่ศาสนาคริสต์เท่านั้นนะครับมีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละจะช่วยเราได้แล้วในยุคนั้นนะฮะในยุคนั้นเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีวิหารต่างๆมากมายในอาณาจักรในยุโรปนะครับ โดยศิลปะของการสร้างโบสถ์ในยุคนั้นนะครับก็จะมีศัพท์ที่เรียกว่าโกธิกนะครับเป็นสไตล์ของยุคนั้นและวิหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในยุคนั้นเลยก็คือมหาวิหารนอเทอร์ดัมนะครับในกรุงปารีสนั่นเองก็มีการสร้างขึ้นประมาณคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แต่แล้วเนี่ยผู้คนที่ จะไปพึ่งศาสนาให้ศาสนาเยียวยาจิตใจเนี่ยก็ไม่พ้นกับสงครามเช่นเดียวกันนะครับ ผู้คนที่ศรัทธาในศาสนาเนี่ยก็ถูกหว่านล้อมให้ไปเข้าร่วมกับสงครามศาสนาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะฮะ และเป็นสงครามศาสนาที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ กินเวลาไปกว่า สองร้อย ปีเลยทีเดียว สงครามนั้นชื่อสงครามครูเสดนั่นเอง ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เลยนะฮะ สงครามครูเสดนี้ โดยมียอดผู้เสียชีวิตรวมเนี่ยราวๆ เจ็ด ล้านคนเลยในรอบ สองร้อย ปีที่เกิดสงคราม สงครามครูเสดเนี่ยเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวยุโรปผู้นับถือศาสนาคริสต์และชาวอาหรับที่นับถือศาสนาอิสลามนะฮะ สาเหตุประการหนึ่งก็เพื่อขับไล่ชาวมุสลิมนะครับให้ออกไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าเยซูซาเล็ม ถึงแม้บทสรุปสุดท้ายคือการที่ชาวคริสต์ไม่สามารถรักษากรุงยูซาเล็มเอาไว้ได้นะฮะ แต่สงครามครูเสดเนี่ยทำให้ชาวยุโรปนะครับได้ไปเห็นดินแดนของชาวอาหรับไปเห็นโลกของชาวอาหรับเลยว่าเขามีอะไรบ้างเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยุโรปเนี่ยมีการค้าขายแล้วก็มีการพัฒนาขึ้น ต้องบอกเลยว่าในเวลานั้นนะครับ อาหรับมีความก้าวหน้ามากกว่ายุโรปพอสมควรนะครับ ทั้งในด้านของคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ รวมไปถึงการค้านะครับ นำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญของชาวยุโรป จุดเปลี่ยนสำคัญที่หนึ่งนะครับ ก็คือมีการเอาเลขอาหรับิกมาใช้ในยุโรปนั่นเองแต่เดิมชาวยุโรปนะครับใช้ตัวเลขโรมันในการคำนวณต่างๆ ซึ่งตัวเลขฮินดูอาหรับิกนะครับเป็นประโยชน์อย่างมากเลยในการใช้คำนวณหรือว่าการใช้ทำบัญชี มีใช้เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะฮะก็มีความสะดวกสบายมากกว่าเลขโรมันในยุคนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแปลงหน่วยการชั่งวัดการแลกเปลี่ยนเงินตราไปจนถึงการคำนวณดอกเบี้ยเลยก็ทุกอย่างก็ราบรื่นแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ซึ่งซึ่งนักคณิตศาสตร์คนนั้นก็ชื่อลีโอนาร์โด ฟิโบนัชชีนั่นเองนะครับ ก็เป็นชื่อที่คุ้นเคยกันดีสำหรับนักเทรดนะครับ ก็เป็นคนที่คิดค้นมาตราส่วนนะครับ ที่ชื่อว่าฟิโบนัชชีนั่นเอง จุดเปลี่ยนสำคัญที่สองนะครับ ก็คือการขยายตัวของการค้านั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าคนยุโรปเนี่ยมีการที่มีเสรีภาพในการค้าขายเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมาก ยังไม่เคยออกไปจากพื้นที่ของตัวเองเลยนะครับ การที่เขามาอาหรับเนี่ยเขาก็จะเห็นสิ่งของที่ไม่เคยเห็นก็คือพรมเครื่องเทศหรือว่าแม้แต่ส้อมนั่นเองนะครับ ส้อมที่เราใช้กินข้าวเนี่ยนะฮะ ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็เป็นสินค้าจากประเทศอาหรับเองนะครับ และก็มีบางส่วนด้วยที่มาจากประเทศจีนนะฮะ สินค้าจากอาหรับและโลกตะวันตกนะครับ ก็เป็นที่ต้องการอย่างมากเลย ทำให้เกิดชนชั้นขึ้นมาอีกชนชั้นนึงก็คือชนชั้นพ่อค้า พ่อค้าเนี่ยก็เป็นตัวกลางในการนำสินค้ามาซื้อขายระหว่างยุโรปกับตะวันออกนะฮะ พ่อค้าเนี่ยก็เป็นสื่อกลางในการนำสินค้ามาขายให้กับชาวยุโรปนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีเมืองศูนย์กลางการค้าเกิดขึ้นมาหลายแห่งเลย แล้วก็ที่ที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่อิตาลีนะครับ หรือว่านครเวนิสนั่นเองนะครับ ที่หลายๆคนรู้จักกันดี จุดเปลี่ยนสำคัญที่สามนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัย การก่อตั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยในช่วงแรกนะครับ ก็จะสอนในเรื่องของศาสนา เทววิทยานะครับ แล้วก็เรื่องของกฎหมายนะครับ โดยมหามหาวิทยาลัยในยุคแรกๆเนี่ยประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัย โบโลญญานะครับ ก่อก่อตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดสิบแปด นะฮะ แล้วก็มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับ ก่อตั้งในปี หนึ่งพัน เก้าสิบหก แล้วก็ตามมาด้วยมหาวิทยาลัยปารีสนะครับ ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ การเข้ามาขององค์ความรู้ของโลกของอาหรับนะครับ ก็ทำให้ชาวยุโรปเนี่ยเริ่มมีการเรียนรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ไปถึงการแพทย์ด้วยนะครับ และระบบบัญชีและก็การค้าด้วยนะ ซึ่งกลายเป็นรากฐานและก็ภูมิปัญญาของชาวตะวันตกในยุคต่อมาเลย จุดเปลี่ยนสำคัญที่สี่นะครับ ก็คือธนาคารเกิดธนาคารเกิดขึ้นนะครับ ในยุคนั้นต้องบอกเลยนะครับว่านครเวนิสเนี่ยเจริญก้าวหน้ามาจากการค้าขายนะฮะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างดินแดนใจกลางยุโรปกับเมืองท่าอื่นๆ แต่ละดินแดนเนี่ยก็ใช้สกุลเงินที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เวนิสเลยกลายเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเงินตราที่สำคัญอีกที่หนึ่งของยุคนั้นเลย แล้วก็ทำให้เมืองเวนิสเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเลยนะฮะ ธนาคารแห่งแรกในยุโรปนะครับ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ก่อตั้งที่อิตาลีเลยนะครับ ที่เวนิสเลยนะฮะ สาเหตุหลักๆเลยก็คือเพื่อให้คริสตจักรในตอนนั้นนะครับ กู้เงินไปทำสงครามครูเสด แล้วก็ปล่อยกู้ให้กับเจ้านครเวนิสนะครับ ไปทำสงครามเช่นเดียวกันกับการเดินเรือคลองน่านน้ำนะครับ เพื่อที่จะเหมือนอ่าเหมือนผูกขาดการค้าขายการเส้นทางการเดินเรือในเวลานั้นเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเวนิสก็เลยขึ้นแท่นเป็นศูนย์กลางการค้า และก็เป็นนครรัฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้นเลยนะครับ และในราวปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เวนิสมีประชากรประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ซึ่งก็เทียบไม่ได้เลยนะครับกับนครหางโจวของจีนในเวลานั้น ซึ่งมีเมืองหลวงที่ชื่อว่าอาณาจักรซ่งนะครับ มีประชากรราว หนึ่งล้านห้าแสน คนเลย ในเวลานั้นนะครับ อารยธรรมโลกตะวันออกเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าโลกตะวันตกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ประเทศจีนในเวลานั้นเต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศผ้าไหม กระดาษแล้วก็รวมไปถึงธนบัตรด้วยนะครับ เป็นประเทศแรกเลยนะครับ ที่มีการใช้ธนบัตรใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยนเป็นธนบัตรนั่นเอง แต่แล้วในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ ผู้นำชาวมองโกเนี่ยที่ชื่อว่ากุบไลข่านนะฮะ โค่นล้มจักรวรรดิของราชวงศ์ซ่ง แล้วก็ก่อตั้งราชวงศ์หยวนนะครับ ปกครองจักรวรรดิมองโกอันกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะ โดยย้ายศูนย์กลางแห่งใหม่มาอยู่ที่เมืองต้าตู่ หรือก็คือกรุงปักกิ่งในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ถึงอย่างนั้นนะครับ นครหางโจวเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและการค้าอยู่นะฮะ แต่จักรพรรดิกุบไลข่านเนี่ยเกิดรับการติดต่อจากโลกตะวันตก โดยเฉพาะครอบครัวหนึ่งนะครับ ชื่อครอบครัวโปโลนั่นเองนะครับ เป็นพ่อค้าจากเวนิส นักเดินทางหนุ่มนะครับ มาโคโปโล เดินทางมากับครอบครัวในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ถวายงานให้ราชสำนักหยวนนะครับ ในเวลานั้นนะฮะ ในฐานะราชทูต และเดินทางไปทั่วแผ่นดินจีนเลย และเดินทางกลับมาถึงนครเวนิสในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า จึงได้ร่วมกับเพื่อนนะครับ เขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะ บอกเล่าการใช้ชีวิตในประเทศจีน หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า The Travel of Marco Polo ซึ่งเนื้อหาในหนังสือนะครับ ก็สร้างความสงสัยให้กับผู้คนในยุคนั้นมากเลยว่ามัน มัน มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเรื่องแต่งขึ้นมานะครับ ของมาโคโปโล แต่ว่าหนังสือเล่มนั้นก็เป็นที่นิยมไปทั่วยุโรปไปแล้วนะฮะ แล้วก็เปิดโลกทัศน์ให้กับชาวยุโรปนะครับ ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของประเทศจีน ซึ่งก็นำมาสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับ ทั้งกับจีนแล้วก็กับยุโรป ซึ่งก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งของพ่อค้าบนคาบสมุทรอิตาลีณเวลานั้นเป็นอย่างมากเลย ในขณะที่ชาวยุโรปเนี่ยได้เปิดหูเปิดตารับวิทยาการใหม่ๆนะครับ แล้วก็เปิดการค้าขาย แล้วก็เปิดรับสินค้าใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว แต่หารู้ไหมว่าการติดต่อกับโลกตะวันออกเนี่ยจะนำมาซึ่งภัยร้ายแรงของชาวยุโรปอย่างมหาศาลเลยนะฮะ นั่นก็คือโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตคนยุโรปไปราวๆหนึ่งในสามของประชากรทั้งหมดเลยนะครับ โดยโลก โดยโรคนั้นเนี่ยมีชื่อว่ากาฬโรค ทุกอย่างก็เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวนะครับ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ จบลงด้วยโรคร้ายแรงที่ชื่อว่ากาฬโรคนะครับ ทำให้ประชากรของคนยุโรปเนี่ย หนึ่งในสามเนี่ยต้อง เสียชีวิตไปเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะฮะ ก็ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปของเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากชาวอิตาลีนะครับ ไปติดต่อการค้าขายกับประเทศจีน แล้วก็ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ดี แต่ก็ต้องมาพบเจอกับโรคร้ายนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อย ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ในยุคนี้ชื่อว่ายุค Black Death นั่นเอง ก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดกับเรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันนะฮะ